จะขึ้นมาฝึกการหายใจด้วยทรวงอก เลื่อนมือมาวางไว้เหนือเนินอกใต้ลำคอค่ะ วางศอก วางแขน วางฝ่ามือสบายๆ ไม่เกร็ง ไม่ฝืนอะไรทั้งสิ้น ลองวางมือนะคะ เหมือนเราจะเอานิ้วกลางมาชนกันตรงกลาง ข้อศอกวางลงไปที่พื้น ผ่อนคลาย แขนคอบ่าไหล่ ผ่อนคลาย คนที่ทำหน้าท้องครบแล้วนะคะ เลื่อนมือมาวางไว้เหนือเนินอกใต้ลำคอ เหนือเนินอกใต้ลำคอนะคะ ผ่อนแขนสบายๆค่ะ ทีนี้เราละวางความรู้สึกที่ช่องท้องลงไปแล้วนะ เราไม่รับรู้ความรู้สึกที่ช่องท้องแล้ว เราขึ้นมารับรู้การเคลื่อนของกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกนะ แล้วก็ซี่โครงของเรา เมื่อเราหายใจเข้าค่ะ อกขยาย สูงขึ้น ยกสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น หายใจออก อกค่อยๆแฟบ ลดลง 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 หายใจเข้า อกขยาย ยกสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น หายใจออก อกค่อยๆแฟบ ลดลง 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 ค่ะ แล้วลองฝึกด้วยตัวเองสัก5รอบค่ะ จิตขึ้นมารับรู้การเคลื่อนของทรวงอกนะคะ เมื่ออกขยาย หายใจเข้าอกขยาย จิตก็รู้ เมื่อหายใจออก อกค่อยๆแฟบลดลง จิตก็ตามรู้ค่ะ ประคองจิตของเรานะคะ ตามรู้การเคลื่อนของทรวงอก ตามลมหายใจเข้าและลมหายใจออกค่ะ จิตไม่คิดเรื่องอื่น ค่ะ เราพอจะรับรู้ได้ถึงการเคลื่อนของกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกนะคะ ด้วยการหายใจด้วยหน้าอก เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ไปฝึก เรียกว่าชลันทละพันธะ พันธะหมายถึงการกดล็อกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เราต้องการจะให้เขาหยุดหรือชะลอการทำงานสักครู่หนึ่งนะคะ และเวลาที่เราคลายส่วนนั้นออกเป็นการช่วยกระตุ้นนะคะ อวัยวะส่วนนั้นๆให้ลุกขึ้นมาทำงานอย่างขมีขมันกระปี้กระเป๋านะคะ เราจะทำชลันทละพันธะนะ ประโยชน์ก็คือจะช่วยล็อกนะกดล็อกหยุดหรือชะลอการทำงานของต่อมไทรอยด์พาราไทรอยด์นะที่อยู่บริเวณช่องคอของเรานะให้เขาหยุดและชะลอการทำงานสักครู่หนึ่งเราจะกลั้นลมหายใจล็อกไว้ แล้วเมื่อเราอยากหายใจเราจะคลายนะคะเป็นการกระตุ้นหลังจากที่เราคลายแล้วเขาจะลุกขึ้นมาทำงานอย่างขมีขมันนะเหมือนเวลาที่เรา ตกน้ำลงไปตกน้ำตุ้มลงไปลึกเลยนะคะเราก็จะต้องตะเกียกตะกายหายใจไม่ออกตะเกียกตะกายโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะหายใจก็เช่นเดียวกันนะคะโยคะเขามีการทำกิริยาพันธมุทราก็เพื่อที่จะกระตุ้นระบบข้างในให้ลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพจะมีการล็อกการกดเอาไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเมื่อคลายแล้วอวัยวะส่วนนั้นๆจะลุกขึ้นมาขมีขมันนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นการกระตุ้นการทำงานนะคะ เราจะฝึกชลันทลพันธะนะคะโดยการรับรู้ลมหายใจเข้าค่ะอกขยายยกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น หายใจออกอกค่อยๆแฟบลดลงลดลงลดลง หายใจเข้า อกขยายยกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น หายใจออกอกค่อยๆแฟบลดลงลดลง ลดลง หายใจเข้า อกขยายยกสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วกลั้นลมหายใจกดคางชิดลำคอล็อกไว้ค่ะสักครู่หนึ่ง กลั้นลมหายใจกดคางลงไปชิดลำคอ กดคางลงไปชิดลำคอค่ะเหมือนเราจะเอาคางลงไปชิดลำคอล็อกไว้ ไม่หายใจนะคะจนกว่าจะอยากหายใจแล้วจึงคลายคางคลายลมหายใจออกค่ะหายใจเข้าเข้าอกขยายหายใจออกลดลงอกลดลงสัก2รอบลมหายใจแล้วค่อยทำรอบต่อไปให้เราทำของตัวเองนะคะ3รอบ ทำชลันทลพันธะในจังหวะที่เราหายใจเข้าอกขยายเต็มที่ค่ะแล้วกลั้นลมหายใจ กดคางชิดลำคอล็อกไว้ค่ะ ในขณะที่เราล็อกคอไว้นี้นะคะ กลั้นลมหายใจไว้นี้ จะไปทำให้ต่อมไทรอยด์พาราไทรอยด์ที่อยู่ตรงบริเวณช่องคอหยุดหรือชะลอการทำงานสักครู่หนึ่ง เวลาที่เราคลายแล้วนะ เขาจะลุกขึ้นมาทำงาน เป็นการกระตุ้นระบบการทำงานของเขานะคะ ให้ลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมไทรอยด์ของเรามีความสำคัญมากๆนะ ถ้าเขาทำงานผิดปกติ ระบบในร่างกายของเราจะผิด จะเพี้ยนไปหมดเลยนะ การทำงานของระบบในร่างกาย ทำเต็มที่นะคะ ทำเต็มศักยภาพ ทำ3รอบค่ะ จิตอยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ ไม่คิดเรื่องอื่น ถ้าใครทำของตัวเองครบ3รอบแล้วก็ลดมือวางข้างลำตัวค่ะ แล้วหายใจตามธรรมชาตินะ ใครทำครบแล้ว ลดมือวางข้างลำตัวค่ะ หายใจตามธรรมชาติ ผ่อนคลายลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติค่ะ ทีนี้ส่งความรู้สึกนะคะของเราไปที่ช่องท้องค่ะ กลับไปหายใจด้วยหน้าท้อง ที่เราฝึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ รับรู้ลมหายใจเข้าท้องพองขยายขึ้น ขยายขึ้น หายใจออกท้องค่อยๆแฟบลดลง ลดลงนะ เอามือวางไว้ข้างลำตัว เราจะไปฝึกอัคนีสาระกันนะคะ ประโยชน์ของอัคนีสาระก็คือช่วยกระตุ้นธาตุไฟย่อยในร่างกายเรา ช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญ ช่วยกระตุ้นระบบการสันดาปในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารนะคะ ระบบการย่อยของเรามีประสิทธิภาพ ช่วยให้อวัยวะภายในช่องท้องได้รับการคลายการกระจุกตัวนะ เวลาที่เราเครียด เวลาที่เรามีความวิตกกังวลนะคะ ที่ใจหรือที่ความคิดก็ตาม มันจะส่งผลไปถึงอวัยวะภายในของเราทั้งหมดนะ เขาจะบีบรัดตัวกัน ทีนี้พอเขาบีบรัดตัวกันแล้ว การทำงานของเขาก็ลดด้อยประสิทธิภาพลง และถ้าเราไม่มีการคลายการกระจุกตัวของอวัยวะภายในช่องท้อง เขาก็จะบีบรัดตัวกันอยู่อย่างนั้นนะคะ ทำงานด้อยประสิทธิภาพลงไปเรื่อยๆนะ เราจะเห็นว่าการขับถ่ายเราก็ไม่ดีนะคะ การย่อยเราก็ไม่ดี ทานอาหารไปตั้งนานแล้วยังไม่ย่อยอีก ยังแน่นอยู่เลยนะคะ มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะ สิ่งและสิ่งที่มองไม่เห็นภายในอีกมากมาย นะเวลาที่เราทำอัคนีสาระจะช่วยให้ระบบข้างในของเราลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะการปฏิบัติอัคนีสาระของเราก็คือนะคะหายใจเข้าท้องพองขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น หายใจออกท้องค่อยๆแฟบลดลงลดลงลดลง หายใจเข้าท้องพองขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น หายใจออกออกออกให้ท้องแฟบที่สุดเหมือนจะดึงสะดือไปติดกระดูกสันหลังเลยแล้วกลั้นลมหายใจเอาไว้ค่ะแล้วดันหน้าท้องออกมาดึงดัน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 จนอยากหายใจแล้วจึงคลาย ไม่เห็นดึงไม่เห็นดันกันเลยท้องนิ่งกันหมดเลย <laughs> เราไม่คุ้นเคยกับการขับเคลื่อนอวัยวะภายในช่องท้องนะถ้าเราทำอย่างนี้อยู่เสมอนะคะระบบการขับถ่ายเราจะดีนะคะระบบการเผาผลาญเราจะดีเราจะไม่อ้วนง่ายด้วยนะคะแล้วก็จะช่วยคลายการกระจุกตัวของอวัยวะภายในช่องท้องนะเหมือนกับเรายกเอาแขนเอาขามาออกกำลังกายแต่ทีนี้เราเอาอวัยวะข้างในไม่ว่าจะเป็นตับไตไส้พุงกระเพาะอาหารม้ามมดลูกรังไข่อัณฑะอะไรทั้งหลายแหล่ระบบการทำงานข้างในจะได้รับการขับเคลื่อนนะคะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอ่ะไหนเราลองขยับท้องสิคะดันท้องออกมาแล้วดึงมันเข้าไปดันดึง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 ทำได้ไหม <laughs> ดันดึงไม่มีใครขยับท้อง ขยับดีค่ะดีค่ะ ขยับท้องค่ะดึงลงไปให้ลึกและดันออกมาดึงลงไปให้ลึกและดันออกมาให้พองดึงให้ลึกดันออกมาให้พอง ขยับลองขยับท้องก่อนลมหายใจยังไม่ต้องทำเดี๋ยวค่อยทำประกอบลมหายใจดันหน้าท้องออกมาให้พองและดึงดันดึงเร็วๆเร็วๆนะคะเหมือนกับ เรากำลังออกกำลังกายให้ อวัยวะภายในช่องท้องของเราอยู่เห็นการขับเคลื่อนอวัยวะภายในไหมเหมือนเรากำลังหยิบอวัยวะข้างในทั้งหมดมาออกกำลังกายค่ะ ค่ะทีนี้เริ่มใหม่นะทำอัคนีสาระนะคะ3รอบนะคะหายใจเข้าค่ะท้องพองขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น หายใจออกท้องค่อยๆแฟบลดลงลดลงลดลง หายใจเข้าท้องพองขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น หายใจออกออกออกให้ท้องแฟบที่สุดเหมือนเราจะดึงสะดือไปติดกระดูกสันหลังกลั้นลมหายใจเอาไว้ค่ะแล้วขับเคลื่อนหน้าท้องค่ะดันดึงดันดึงดันดึงไม่หายใจนะคะในขณะที่ดันดึงหน้าท้องไม่หายใจค่ะดันดึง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 จนกว่าจะอยากหายใจแล้วจึงคลาย <laughs> ไม่กลั้นนานเกินไปนะคะไม่ฝืนลมหายใจมากเกินไปค่ะคลายได้แล้วหายใจเข้าออกตามธรรมชาติสัก2รอบลมหายใจแล้วจึงทำรอบต่อไปนะคะทำในจังหวะที่เราหายใจออกให้ท้องแฟบที่สุดเลยค่ะกลั้นลมไว้หายใจไว้ก่อนแล้วค่อยดันหน้าท้องดึงดันดึงดันดึงดันในขณะที่เราดึงดันหน้าท้องไม่หายใจ ทำของตัวเองนะคะ3รอบค่ะ รอบนึงจะกี่ครั้งก็ได้นะคะแต่ไม่ฝืนกลั้นลมหายใจนานเกินไป อันนี้เป็นการดูแลนะคะระบบด้านในทั้งหมดกระตุ้นการทำงานของอวัยวะที่อยู่ด้านใน ถ้าข้างในเราทำสม่ำเสมอนะกล้ามเนื้อท้องเราก็จะแข็งแรงด้วยอวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้องเขาก็จะฟิตอยู่ตรงตำแหน่งแห่งที่ที่เขาควรจะอยู่นะคะไม่ย้วยไปย้วยมานะคะ เขาก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแข็งแรง เราก็จะไม่เกิดโรคภัยต่างๆนะเราจะเห็นว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่วนใหญ่แล้วเกิดภายในเกิดขึ้นภายใน เราจะไม่ค่อยเป็นมะเร็งที่แขนที่ขานะคะกันเราจะเป็นข้างใน เพราะว่าข้างในขาดการดูแลจริงๆเราอยากดูแลแต่ไม่รู้จะดูแลยังไงนะแต่โยคะมีค่ะมีวิธีการให้ดูแลหลายอย่างมากเลย ถ้าใครทำครบแล้วนะคะของตัวเอง3รอบแล้วก็ชันเข่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ชันเข่า ค่ะทีนี้เอามือวางไว้ที่ช่องท้องค่ะ เราจะมารับรู้การหายใจด้วยหน้าท้องกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะไปทำมูลพันธะกันนะคะมูลพันธะนะเป็นการล็อกอวัยวะที่อยู่ล่างสุดของร่างกายเราก็คือกล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างนะคะเราจะไปล็อกกล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างของเรานะคะเพื่อเป็นการทำให้กล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างของเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นระบบประสาทที่ร้อยเรียงอยู่บริเวณกล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างให้ลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและช่วยให้กระบังลมเราแข็งแรงนะประโยชน์ก็คือเมื่อกล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างเราแข็งแรงนะคะกระบังลมแข็งแรงกล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างไม่หย่อนยานเราจะไม่ประสบสภาวะที่เรียกว่าไม่สามารถกลั้นอุจจาระปัสสาวะได้เมื่อเราอายุมากขึ้น นะคะสิ่งนี้ไม่มีใครทำแทนเราได้ต้องทำเอง แล้วถ้าอยู่ในวัยครองเรือนก็จะมีประโยชน์กับการครองเรือนด้วยนะคะ ส่งความรู้สึกไปที่ช่องท้องค่ะหายใจเข้าค่ะท้องพองขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น หายใจออกท้องค่อยๆแฟบลดลงลดลงลดลง หายใจเข้าท้องพองขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น หายใจออกออกออกให้ท้องแฟบที่สุดเหมือนจะดึงสะดือไปติดกระดูกสันหลังแล้วกลั้นลมหายใจเอาไว้นะคะดึงทวารเข้ามาให้ลึกที่สุดเลยแล้วล็อกเอาไว้ให้แน่น ล็อกไว้กลั้นไว้นะคะจนกว่าจะอยากหายใจค่ะและจึงคลาย เมื่อคลายแล้วก็หายใจเข้าออกตามธรรมชาติสัก2รอบแล้วจึงทำรอบต่อไปนะคะของตัวเองอีก3รอบค่ะ ทำในจังหวะที่เราหายใจออกให้ท้องแฟบที่สุดเลยแล้วกลั้นลมหายใจไว้ก่อนแล้วจึงดึงทวารเข้ามาให้ลึกที่สุดล็อกเอาไว้เลยนะคะล็อกทวารไว้และกลั้นลมหายใจเอาไว้ค่ะจนกว่าจะอยากหายใจแล้วจึงคลายทวารคลายลมหายใจนะคะทำของตัวเอง3รอบค่ะทำได้ ทุกวันนะคะเหมือนเราทานยาเลยค่ะทานได้ทำได้ทุกวัน การทำอัคนีสาระเมื่อสักครู่นี้ทำได้วันละ3เวลานะคะก่อนอาหารนะที่เราทำขับเคลื่อนหน้าท้องนะคะเป็นเหมือนยาช่วยย่อยทำก่อนทานอาหารทุกมื้อนะคะก็จะทำให้ระบบการย่อยของเรานั้นมีประสิทธิภาพ การทำมูลพันธะจะช่วยให้กล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างเราแข็งแรงนะช่วยให้กระบังลมเราแข็งแรง ถ้าเราทำครบแล้วก็เหยียดเท้าวางราบกับพื้นนะคะวางมือข้างลำตัวค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะจดจำแล้วนำกลับไปฝึกปฏิบัติที่บ้านนะคะทุกๆวันเหมือนเราต้องทานยา แล้วเราก็จะไม่ต้องทานยาค่ะถ้าเราฝึกปฏิบัติทุกวันเราก็จะไม่ต้องทานยานะคะ ค่ะค่อยๆเหยียดแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะวางราบกับพื้นนะคะมือซ้ายวางไว้บนหน้าท้องชันเข่าด้านซ้ายขึ้นมาค่ะแล้วพลิก